ค่ะแล้วก็จะมาเช็คนะคะเราเช็คไปได้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอันแล้วค่ะ เราสั่งมาทั้งหมด หนึ่งเจ็ดแปดเก้าเก้าอัน อยากคนอังกฤษชื่ออะไรวะลืม ไม่เม กิน ยังเอาชีวิตขึ้น เราสั่งมาทั้งหมดเก้า ก็จะมากินให้ดู หนึ่งซองเขากินสองซองได้นะคะเพราะว่าระบุไว้ให้แล้วว่าจะอ่านให้ฟัง ข้อมูล ข้อมูลของมันนะคะกินได้สองครั้งต่อซอง เดี๋ยวนี้ล่ะ เดี๋ยวไปเอาบอกมา เอาบอกมาเอาบอกมานั่งแหละเออไม่ใช่นั่งหรอกนอน รีวิวกันเลย รีวิวกันเลยละกัน เดี๋ยวไปเอา กลับมาแล้ว ผ้าห่ม คือเตรียมตัวมานอนมากกว่า นี่ my snack นะคะ my snack ก็จะกินเลย หอม เป็นรสบาร์บีคิวไม่เผ็ดนะคะ มาห้องอ่ะอืม โอ้ย My snack อร่อยมาก เนี่ยชิ้นก็จะเป็นตาม ตามปกก่อน มีผมมันด้วย โอ้ย อืมโอ้ยบ๊ายบาย เดี๋ยวนะ ให้เวลาสุดแล้ว ห้านาที แคปเสร็จแล้ว นาที